คนแน่กี่คนแน่
บอกไว้แล้ว
ตอนนี้อาจจะมองไม่ชัดว่ากี่คนนะครับเดี๋ยวตอนลงรถเราจะบอกแล้วกี่คน
ให้หนูนั่งกลาง
เข้าแถวเข้าแถวถ่ายรูป
เข้าแถว ค่อยๆเปิดประตูลงมาทีละคนทีละคนทีละคน
แล้วนั่งกลางมีบทกะเพรา
มากันได้ยังไงวะเนี่ย
ลงได้ลงได้ลงได้ 2 3 4 5 6 7โอ้โห 8 9โอ้โหยังไม่หมดเลยนะ10 10 10 11 11
นั่งใกล้สาวแล้วเงียบเลยว่ะ
12 13 14โอ้โห15 16คนไทยนะครับ16คนไทยนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ใช่ที่สุดใช่
พร้อมยัง ไม่โดน เอาละเอาละคุมหมดละเอาอีกนะภาพเองนะ 1 2 3 4